คือน้องจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ
ขอบคุณครับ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 
ที่จะให้ความสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจน้องต่อไปเรื่อยๆนะคะ
โอเค
แล้วก็มีพี่ชาวซุ้มอีกคนนึงฝากมาบอกน้องว่าน้องเต๋าเนี่ย ไม่ใช่หล่อแค่หน้าตาเท่านั้นนะคะ แต่ว่าใจของน้องยังหล่อมากอีกด้วย
ขอบคุณครับ
แล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะทับหน้าทับหลังชาวซุ่มทุกๆคน ซึ่งพี่แน่ใจว่ายังมีอีกมากมายนะคะ ที่คอยให้กำลังใจน้อง อาจจะแสดงตัวบ้างไม่แสดงตัวบ้าง ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนน้องเต๋านะคะ และขอให้สนับสนุนอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณทีมงานที่ให้โอกาส ได้มาพูดแสดงความดีใจให้กับน้องในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้ทุกๆคนนะคะ ที่เป็นแฟนคลับในวันนี้ ขอให้รักเต๋าไปนานๆ